แนวคิด babyboomer กับการทำธุรกิจ ขายก่อน ระบบไว้ทีหลัง บ้านใครเป็นบ้างคะ gen นี้เขามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือลุยไปก่อนเลย ขายไปก่อนเลย เอ้ยเดี๋ยวระบบค่อยตามมา เออแต่ในสมัยก่อนมันก็ work นะ เพราะว่าในสมัยที่ babyboomer กำลังเริ่มธุรกิจนะคะ ตลาดมันกำลังโตค่ะ เพราะว่ามันเริ่มจากไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างก็เลยต้องเร็ว พอต้องเร็วก็คือลุยไปก่อนเลยทำไปก่อนเลย ระบบค่อยตามมาเออแต่บางคนก็อาจจะคิดว่าผ่านมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วเออระบบอาจจะตามมาช้านิดนึง จริง ๆ แล้วค่ะ มันคือการสะท้อนมุมมองธุรกิจของแต่ละ gen นะ ลองสังเกตดูสิ babyboomer นะคะเขาจะ execution ก่อน strategy อ่าก็คือการลงมือทำก่อนที่จะวางกลยุทธ์ ในขณะที่พอเป็นรุ่นลูกค่ะ เราวาง strategy ก่อนแล้วเราค่อย execute หรือว่าลงมือทำใช่ไหมคะ ใครเห็นด้วยพิมพ์มา แต่จากที่กิฟเจอนะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนสามารถเอาแนวคิดของคุณพ่อคุณแม่กับรุ่นลูกมาผสมกันได้นะ โหธุรกิจพุ่งทะยานเลยค่ะ บ้านไหนเป็นยังไงกันบ้าง พิมพ์คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ